มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมู ชามละ20บาทมึงพี่น้อง ได้หลายบักคัก20บาทอิ่ม ก๋วยเตี๋ยวป้าน้อย อยู่ซอยหยังก่อนฮึ
บ่มีซอยวะ บ่มีซอยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูป้าน้อย
ยายนางน้อย
แซ่บครับขึ้นชื่อแถว เกาะตะเคียน จันทบุรี อยู่ในสวนบรรยากาศมึงบรรยากาศ ใต้ร่มหมกม่วง สุดยอดบรรยากาศบ้านๆ แต่กำไรเพิ่นได้มาแต่ไสเพิ่น กับแบบบ้านๆเลย คนกินหลาย ผู้ใดก็ฮู้ ว่า ก๋วยเตี๋ยวป้าน้อยแซ่บก็ได้หลายพร้อม20บาทตั้งแต่นี่พี่น้อง มาเบิ่งดูมีฮอดกะปิให้ใส่กะปิจักหน่อย มาเด้ มาพี่น้องกิน ปรุงก๋วยเตี๋ยวกัน มา สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวลองซิมมึง แซ่บบ่20บาทนี่ขายได้เลย20บาทมึงพุ่นน่ะ ทั้งหมูทั้งลูกชิ้นทั้งผักทั้งเส้น บ่หน่อยเด้เอานะ มึงถ้วย ขนาดถ้วย นี่ ชิมมันกันพี่น้อง โอ้ยแซ่บแล้วแซ่บแล้ว บ่ต้องปรุงหยังหลาย แซ่บแล้วผักเพิ่นก็มีให้20บาทมีผักให้พร้อม โอ้ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี กินก่อน จับ หมู ตับก็มี หมูก็มี ปกติสิมีลูกชิ้นพร้อมลูกชิ้นเบิดเพิ่นว่า ขายดีขายดี นี่เพิ่งสิบ่ายโมงเองเลยนี่เบิดแล้วนี่ ขอท่าขอท่ายับยับพี่น้อง มึงเนี่ย20 บาทนี่ขายได้ไง20 บาทเนี่ย ฮัลโหล คุณอะ บรรยากาศก็ดี ใจผมไหม มันบ้านเลยเนี่ย มึง คนเขามา สิเบิดหรอก สิเบิดหรอก ลูกค้ามาเรื่อยๆ
อย่าลืมมาม่าใส่ถุงข่อยเด้อ อย่าเบิดก่อนเด้มาม่าใส่ถุง
ต้องสั่งไว้สิเบิดแล้ว <laughs> แม่ค้าสิลืม <laughs> สิเบิดแล้วขายดีมื้อนี้ คักคักคักแม่นวันโอ้มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะลุงเนาะ วันอาทิตย์คนหยุดงานมากินก๋วยเตี๋ยวกัน เกือบลืม ครับพี่น้อง ครับครับ เนาะ มึง กินหมูย่างไรนั่นเบิดอยู่ น่ะ พุ่นน่ะมีตับ มีหมู พุ่นน่ะหมู มึงใครเพิ่นเลี้ยงหมูเองเดี๋ยวนี้ มึง
ส่ำนี้เนาะพอสิกิน
สุดยอดสุดยอด พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายขอกินข้าวกันครับโอ้แม่นกินก๋วยเตี๋ยว สวัสดีครับ